อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับ วันนี้ยาตีมคัดสรรเนี่ยนำท่านผู้ชมมาที่ชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานี แน่นอนครับในเชิงธุรกิจแล้ว เป็นการส่งเสริมอาชีพ อันนี้คือ ธุรกิจกึ่งสงเคราะห์นะครับ บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของคุณวันรอดิยะแวหลงนะฮะ เขาเสียสละให้จัดตั้งชมรม ส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานีขึ้น ให้ใช้เพื่อที่จะได้ดูแล หญิงม่ายเด็กกำพร้าที่ต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้วิชาชีพ เป็นการตัดเย็บเสื้อผ้า แหมน่าสนใจทีเดียวนะครับ ความใฝ่ฝันหรือการเติบโตในอนาคตของเขาเนี่ยเขาต้องการมีหน้าร้านมีสินค้า ไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊บชายชุดอาบายาของสตรีชุดเด็กเยาวชนต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่สร้างรายได้ให้กับ ชมรมและก็หญิงม่าย ซึ่งเราถือว่าในอนาคตสดใสทีเดียวไปชมกันครับว่า vision วิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยเขาคิดอย่างไรแล้วเขาต้องการ พัฒนาองค์กรของเขาให้เติบโตอย่างไรได้อินชาอัลลอฮ์ไปติดตามชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันวันรอดียะห์เวหลงเป็นประธานชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานีค่ะชมรมของเราก่อตั้งมาได้สักระยะหนึ่งประมาณ2 ปีแล้วค่ะวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อสร้างอาชีพให้กับครอบครัวเด็กกำพร้าคือหลักเลยอันนี้ แล้วก็ ส่วนเด็กกำพร้าก็มีส่วนเหมือนกันตรงนี้ถ้าเด็กกำพร้าที่ คือ มีความอยากเข้ามาร่วมงานในชมรมของเรา
เรียนรู้
เราก็ยินดีแล้วก็ เพื่อ เป็นที่ปรึกษาแก่หญิงม่าย เรื่องปัญหาครอบครัวเราก็ ให้คำปรึกษาตรงนั้นไป แล้วก็เพื่อรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นทีมเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสมของชมรมเราค่ะ
ครับ
เพื่อให้ชมรมเป็นศูนย์ประสานงานในด้าน อาชีพให้แก่ผู้ปกครองเด็กกำพร้าด้วยค่ะตอนนี้ก็มีการผลิตเสื้อผ้าขึ้นมา คือ สมาชิกของเรามีการพัฒนาฝีมือขึ้นแล้วก็ มียอดออเดอร์จากการโพสต์ผ่าน Facebook ของส่วนตัว ของลูกศิษย์ทีนี้ก็มีการสั่งเสื้อผ้าเข้ามา คือเริ่มต้นก็เรามีการสอนวิชาชีพหมายถึงการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วทีนี้พอเปิด ได้สักระยะหนึ่งมีสมาชิกประมาณ30กว่าคอร์สแรกแล้วก็มีคอร์สที่2คอร์สที่3ตอนนี้สมาชิกที่มีอยู่ก็เริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มียอดสั่งเข้ามา อย่างช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลฮาริรายอ งานเสื้อผ้าก็จะ สั่งเข้ามาคือทางสมาชิกก็ มีการปรึกษาหารือตรงนั้นว่าจะรับงาน คือในรูปแบบไหน ให้สมาชิกแต่ละคนได้ แบ่งหน้าที่ทำ ให้ ได้ทำกันทุกคนให้ได้มีการมารวมตัวกันให้มีงานให้ทุกคนได้มีงานทำ ตรงนี้ค่ะ
จุดเด่นก็ คือเราจะ <coughs> เน้นคุณภาพของเสื้อค่ะแล้วก็คือเราจะเน้นเสื้อผ้าผ้าคลุมที่สามารถที่คน มาดูอ่ะคือเขาสามารถแตะต้องได้ราคาที่สามารถแตะต้องได้ แล้วก็ ซื้อไปฝากลูกหลานได้ สามารถใช้เองได้ค่ะคือเราจะเน้นราคาที่สามารถแตะต้องได้ค่ะ
วัตถุที่ใช้เนี่ยเราใช้ผ้าอะไรมาตัดชุดยา
ช่วงนี้เขาจะใช้ผ้าอบายากันค่ะเพราะว่าเขากำลังฮิตกันค่ะช่วงนี้คือเรา จะใช้ผ้าตามอะไรนะเขาเรียก
ความนิยม
ใช่ค่ะตามนิยมของแต่ละปีแต่ละเดือนประมาณนี้ค่ะ
ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนลูกค้า
เป็นกลุ่มสตรีที่เขาจะวัดตัดค่ะวัดตัววัดตามไซส์ของเขาเลยค่ะ
กำลังซื้อเขาเป็นไงฮะ บางคนมาตัดกี่คนละกี่ชุดอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
บางคนก็มา สั่งตัดประมาณ 2-3 ชุดค่ะบางคนก็ชุดเดียวก็มีค่ะบางคนก็ คือตัดทั้งครอบครัวก็มีค่ะ
ตรงนี้คิดว่า พอที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกของชมรมได้แค่ไหนอย่างไรที่ผ่านมา
ได้ดีมากเลยค่ะสมาชิกที่แบบเขามีรายได้น้อยๆเขาก็จะสามารถต่อยอดในครั้งนี้ได้เลยค่ะคือเขา <coughs> อะไรนะ คือเขาจะเพิ่มรายได้ต่อยอด เลี้ยงดูลูกๆได้ค่ะ
ก็ยังคงต้องพัฒนาฝีมือตรงนี้อีกมากเพราะว่า เราอยากให้มีการไป เยี่ยมชมกลุ่ม อื่นๆที่เคยทำก่อนเราอยากให้สมาชิกของเราไปดูงานพาไปดูงานของกลุ่มอื่นบ้างเพื่อมาพัฒนาชมรมของเราอันนี้คือเห็นอย่างยิ่ง อยากให้เขาออกไปดูผลงานของคนอื่นมาจะได้ประยุกต์งานของเรา ให้ดีขึ้นค่ะ
เราต้องการพัฒนาอะไร
ส่วนมากก็เรื่องทุนนั่นแหละทุนต่อยอดงานของเราค่ะ
ครับ
คือเราขาดทุน
ที่
ถ้าที่จะต่อยอดงานให้จะรับงานให้มากกว่านี้คือต้องมีทุนใช่ไหมคะ จากนี้ที่นี่
ทุนนั้นใช้ทำอะไรไป
ก็คือจะซื้อวัตถุดิบในการประกอบในการซื้ออุปกรณ์
ในการอุปกรณ์
เช่น
เช่นผ้าแล้วก็ อุปกรณ์เย็บ
ได้ซิป
ได้อะไรเนี่ยซิปพวกนี้แหละ
ครับ
ค่ะยังขาดตรงนี้อยู่
คิดว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
แต่ละคอร์ส
cover
เริ่มต้นแรกเราก็น่าจะแบบไม่ต้องเยอะคือพอประมาณก่อนแล้วก็
เหมาะสม
ดูว่ากำไรที่ผลที่ตอบรับมาถ้าได้กำไรแล้วก็ค่อยๆ
คือเราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ชมรม 10% ค่ะ
กันไว้
ใช่ค่ะกันไว้ทำทุนอีกต่อไปค่ะ
ต่อไป แล้วก็ที่เหลือ
ที่เหลือเราก็ คือเราจะมีการ ใครที่อะไรนะมีความสามารถอย่างเช่นสมาชิกคนนี้เย็บเสื้อได้แบบนี้ก็มาวางไว้ที่ชมรม
ครับ
ใช่ค่ะและอีกคนนึงอ่ะสมาชิกคนเนี้ย ทำแบบนี้ก็มาวางไว้ที่ชมรมก็คือหลังจากที่หักเข้าชมรมได้ 10% ก็คือส่วนของเขาค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการทำ ชมรมในครั้งนี้คือ อย่างที่เราตั้งใจไว้แล้วว่า เราอยาก
แบ่งปันความรู้
แบ่งปันความรู้ตรงนี้ให้กับ หญิงม่ายและก็เด็กกำพร้าและทีนี้เราก็ทำตามความฝันที่เราเคยคิด
ตั้งใจไว้
เคยตั้งใจไว้คือทำได้แล้วทีเนี้ย พอ เปิดคอร์สเรียนมาได้ สักพักหนึ่งก็เห็น ถึงการพัฒนาของสมาชิก
ของสมาชิก
ที่มีใจรักในด้านนี้เขาก็จะ พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้น เป็นช่วงๆคือบางคนก็สามารถหารายได้ ในส่วนนี้ ยิ่งช่วงเทศกาลช่วงรายโยเนี่ย เขาก็จะมียอดสั่ง เสื้อผ้าใส่รายโยกัน ก็คือดีใจมากเลย ในส่วนนี้หลังจากที่เราได้ฝึก วิชาให้เขา ได้เรียนรู้ในงานตัดเย็บเราก็ไม่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาแย่งลูกค้าของเราไปเราไม่เคยคิดแบบนี้คืออันนี้อยู่ที่รุสกีของแต่ละคนค่ะเราไม่เคยคิดแล้วเราอยากความรู้ที่เรามีเราคิดอย่างเดียวคืออยากถ่ายทอดวิชาให้เขาให้หมดให้ แบบให้เต็มที่เลยให้เขาได้กลับไปต่อยอดให้พัฒนาฝีมือขึ้นแล้วทีเนี้ยเคยพูดกับสมาชิกว่าหลังจากที่มาเรียนพอเรียนเก่งทำออกไปประกอบอาชีพ
ได้
ตัดเย็บเสื้อผ้าเองได้แล้วก็พยายาม สละ เวลาแล้วก็ พยายาม คือ
แบ่งความรู้
แบ่งปันความรู้เหมือนที่เคยได้รับจาก วิทยากรที่มา
สอนเรา
สอน ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบ ได้ก่อตั้งชมรมนี้ขึ้นมาคือเราจะได้ แบ่งปันความรู้ให้กับสมาชิกทุกคนได้จริงๆเลยค่ะ ก็อยากให้สมาชิกทุกคนที่ได้มาเรียนเนี้ย ได้พัฒนาแล้วก็ ต่อยอดเลี้ยงดูครอบครัวให้ได้จริงๆค่ะ
เรามีแผนไหมว่า จะให้ความรู้ทางด้านศาสนา
อ๋อ อันนี้ก็คือเรามีการ เรียนการสอนศาสนาอยู่แล้วค่ะที่ชมรมเนี่ย ทุกวันศุกร์สัปดาห์ละครั้งเราจะให้ความรู้ด้านศาสนามีผู้รู้มาให้ความรู้ตรงนี้ค่ะ
สัปดาห์ ละครั้ง
ทุกๆวันศุกร์
มีไหม
ค่ะ
สมาชิกเราเข้ามาร่วมไหม
สมาชิกก็มีมาเรียนค่ะ
มีมาเรียนบ้างบางคนก็แบบ มาเรียนไม่ได้ประมาณเนี้ย
ก็ดูตามความจำเป็น
ใช่ค่ะ
นะ มีวิธีการบริหารจัดการกับสมาชิกเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เขา พัฒนาตัวเอง ในทางด้านฝีมือนะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านอิหม่านเรามีหาวิธีการ
มีค่ะมีคือเราพยายามให้เขามาเรียนให้ พยายามมาเรียนตามเวลาที่เรากำหนด คือพยายามมาพยายามมาอย่าให้ขาดแล้วทีนี้มันก็ความรู้ที่เราให้มันจะได้ไม่ขาดตอนบางคนมา2 วันก็หายไปแบบนี้ก็มันก็คือขาดตอนตรงนี้เลยเราวันนี้เราสอน2บทนี้แล้วทีนี้เขาก็ไม่มาเขาก็ขาด บทนี้เขาก็ไม่รู้เรื่อง
คื
และ
อเราพยายามให้เขาดูตัวของเราอ่ะคือเราสามารถต่อยอดได้เราก็อยากให้เขาดูตัวอย่างเราว่าเนี่ยถ้าเราทำงานจริงๆเราฝึกฝนจริงๆสิ่งที่ได้เนี่ยคือเราจะได้ลูกค้า
ได้พัฒนาฝีมือค่ะ
ได้ พัฒนาฝีมือตัวเองค่ะ
ถ้ามีทุนสักก้อนหนึ่งแล้วก็อยาก หา ผ้า ชุดอบายามาวางขายที่ชมรมแต่ตอนนี้ยังเป็นแค่ความคิด
ชุดชาย
<laughs> เพราะว่ายังไม่มีทุนตรงนั้นค่ะ หมายถึงชุดเด็กชุดโต๊ะชายแล้วก็ชุดอบายา ที่ นำเข้ามา ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือคิดไว้ว่าอนาคตข้างหน้าอยากมีมาตั้งที่ชมรม แล้วก็มาขาย ค่ะ
คือเรามีแผนว่า คือ เราจะพัฒนาการวางขายวางจำหน่ายเสื้อสตรีเสื้อเด็กเสื้อโต๊ะชาย แล้วก็ผ้าคลุม และ หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับ ชุดสตรีอ่ะคือถุงมือเอ่ย ผ้าปิดหน้าเอ่ยคือเราจะมีการจำหน่ายเพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยมีงานทำ คือเราอยากให้สมาชิกทุกคนอ่ะมีงานทำ คือเพื่อเขาจะได้ต่อยอดในการ เลี้ยงดูลูกๆเขาค่ะครอบครัวเขา
ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะอนาคตข้างหน้าคือเราก็มีความตั้งใจอยากจะมีหน้าร้าน ตอนนี้สมาชิกของเราก็พร้อมที่จะรับงานตรงนั้นมา อินชาอัลลอฮ์ในเร็วๆนี้ค่ะคงจะได้มีหน้าร้านกันทุกครั้งที่สอนก็จะพยายามบอกให้กับสมาชิกว่าการทำงานของเราบางทีอาจจะมียากบ้างง่ายบ้างแต่ถ้าเราพยายามอดทนตรงนั้นมันก็จะผ่านได้ด้วยดีอย่าเพิ่งท้อเพราะว่ากว่าเราจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นงานมันต้องใช้เวลาค่ะมันไม่ใช่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราถ้าเราตั้งใจจริง
ความสามารถ
ค่ะ
อยากให้เขาฝึกฝน อยากให้เขาฝึกฝนพยายามอดทนไป อีกนิดนึงเดี๋ยวก็สำเร็จเหมือนอย่างที่อยากเราก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเป็นครูอะกว่าเราจะได้ถึงจุดนี้ได้เราก็ต้องพยายาม ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์
ถ้าตอนนี้ก็คิดว่าถ้าหน่วยงาน อื่นๆที่จะมา ช่วยเหลือชมรมเราอยากได้อุปกรณ์ การทำมาหากินของชมรมนั่นแหละคือ เป็นพวกผ้าแล้วก็ มีอุปกรณ์อื่นๆที่ยังขาดอยู่หลายๆ 2-3 ชิ้นที่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ อย่างจักรก็อยากได้เหมือนกันสัก2ตัวเพิ่ม ค่ะสมาชิกของเราทุกคนที่มาเรียนคือพยายามให้ รักษาเวลาละหมาดให้ดีคือเวลาเข้าวักตุละหมาดเราก็จะพยายาม บอกว่า ช่วย หยุดงานก่อนได้ไหมคือวักตุเรารีบไปละหมาดก่อนแล้วเราก็มาทำต่อเพราะว่านี่คืองานของเราไม่มีใครบังคับเราตรงนี้เพราะว่าถ้าเราละหมาดเร็วเราก็จะได้ ดีกับตัวเราไง ค่ะ พยายามคุยตลอดเรื่องการละหมาดให้รักษาเวลาละหมาดให้ดี
คืออยากให้สมาชิกทุกคน
บางทีสมาชิกเขาเวลาทำงานเขาก็เพลินไปกับเวลาค่ะ ต้องกระตุ้นเวลาค่ะ
คือเราอยากให้สมาชิกทุกคนรู้คือ มีงานทำด้วยแล้วก็ศาสนาก็ไม่ขาดด้วยคือ อยู่ในศาสนา
มีเวลาก็ไปศึกษาเรื่องศาสนาควบคู่กับการทำงานค่ะถ้าเรา เรียนรู้ศาสนาตรงนี้ เราก็มีความรู้ที่จะไปสอนลูกๆของเราการวางตัวกับลูก แล้วก็พูดคุยกับลูก แม้ว่ามันจะ ไม่มีเวลาเยอะเราก็ควรจะหาเวลาแบ่งเวลามาการมาเรียนแล้วก็การมาเรียน ตัดเย็บแล้วก็หาเวลาไปเรียนศาสนาด้วย ส่วนทางชมรมก็มี ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว การทำกิจกรรมฮาลาก็ของเราค่ะ
อินชาอัลลอฮ์
อาจจะสม
ก็หวังว่า สิ่งที่เราอยากให้สมาชิกทุกคนเนี่ย เป็นก็คือมีอาชีพแล้วก็มีศาสนาในตัวคือ เป็นคนที่ รักษาศาสนาเพื่ออะไรนะเพื่อจะได้ดูแลลูกๆจะได้ดูแลครอบครัว การดำเนินชีวิตครอบครัว ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เนี่ยให้รอดก็คืออยากให้สมาชิกทุกคน ดำเนินชีวิตรอดทั้งดุนยา ทั้งอาคิเราะห์ค่ะ
สลามอะลัยกุมค่ะ ชื่อราโมนาค่ะ มาจากปัตตานีค่ะดงอ่าง มาเพื่อเรียนค่ะ ตอนมายังไม่เป็นเลยค่ะ มาเรียนประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มตัดเสื้อได้บ้างแล้วค่ะ เริ่มสามารถเปิดรับออเดอร์แล้วก็ขายได้พลางๆแล้ว มีค่ะ ขายทาง IG ค่ะ ขายออนไลน์ค่ะ
ดีใจไหมที่เราสร้างอาชีพตัวเองได้
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกๆที่มาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีพื้นฐานเลย ไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็พอมาเรียนก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้
อยากจะบอกอะไรกับครูที่สอนอาชีพเรา
อยากขอบคุณค่ะ อยากขอบคุณมากๆ เพราะว่าครูสอนเต็มที่มาก ไม่มีกั๊กไม่มีแบบให้ความรู้เต็มที่มากๆค่ะ
ถ้าคุณไปสร้างอาชีพได้คุณจะช่วยเหลืออะไรชมรมได้บ้าง
จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าค่ะ อยากให้โอกาสเขา ให้เขาแบบได้เรียนรู้แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้เขาค่ะได้ให้เขาสามารถสร้างอาชีพได้เหมือนกับที่เราทำ
รู้จักยาตีมทีวีไหม
รู้จักค่ะ
อยู่ที่ไหน
ดูทางทีวีค่ะ แม่ชอบเปิดอยู่ค่ะ
เป็นยังไงมีช่องนั้นเป็นไงมีสาระความรู้มีเรื่องสงเคราะห์แบบอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กกำพร้าแล้วก็วิชาการค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจที่อยากมาเรียนนะคะ ก็หนูแนะนำที่นี่ค่ะ ก็ส่งเสริมอาชีพให้กับหญิงม่ายแล้วก็เด็กกำพร้าค่ะ มาเรียนฟรีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ดิฉันชื่อซีตีมาเรียมมามะ บ้านอยู่ปัตตานีค่ะ
มาเริ่มเรียนนานหรือยังครับ
ประมาณ2 เดือนค่ะ ตอนมานี่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
เหรอ
กังวลว่าจะตัดเย็บไม่เป็น พอเริ่มเรียนก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำได้ค่ะเหมือนคนอื่นทำรู้สึกดีใจมากค่ะเพราะ การตัดเย็บทำให้เราต่อยอดได้อีกหลายอย่าง
ตอนนี้เราเริ่มรับงานหรือยัง
ตอนนี้รับแล้วค่ะเพราะช่วงนี้คือเดือน
รับงาน
จะรายอใช่ไหมเขาก็มีคนที่จะซื้อเสื้อผ้า
อืม เออ
ใส่รายอแล้วก็หนูก็โพสต์ทาง ออนไลน์ทางโซเชียลต่าง
ชื่อเพจอะไร
ๆชื่อ
ชื่อโพส
โพสต์ชื่อเฟซเราคือซีติมาเรียมามะค่ะเปิดดูได้นะคะมีเสื้อสวยๆหลายอย่างค่ะ
เฟซเรา เออ
แล้วก็
รู้สึกยังไงกับวิธีการสอนแบบนี้เนี่ยที่ครูให้ความรู้กับเรา
รู้สึกว่า ง่ายเข้าใจง่ายครูก็สอนแบบ
อืม
กันเองมากเลยค่ะถามอะไรครูก็บอกหมดค่ะ
อืมอืม
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนครูก็พยายามสอนให้เราเข้าใจให้ทำเองแบบนั้นค่ะ
คุณมาเรียนนี่เสียเงินเรียนไหม
เรียนฟรีค่ะ
เรียนฟรี
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเขาให้เราฟรีเนี่ยเราคิดจะตอบแทนอะไรเขาบ้างไหม
เรียนฟรี ตอบแทน ถ้าเรามีรายได้หรือมี
อืม
ทำอาชีพตัดเย็บรายได้เยอะๆเราก็จะซื้อเครื่องหรืออะไรให้บริจาคโครงการนี้
อืม
ชมรมนี้เป็นเครื่องหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วย ชมรมได้ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือสถานฝึกวิชาชีพ ตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของหญิงม่ายครอบครัวกำพร้าและผู้สนใจ จากชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานีแห่งนี้ นะฮะเราคาดหวังว่าอินชาอัลลอฮ์อนาคตเนี่ย จะได้เจริญเติบโตมีการพัฒนาสู่ สังคมที่กว้างขวางขึ้นการกระจายรายได้ไปสู่ครัวเรือนของหญิงม่ายและครอบครัวกำพร้า สังเกตจากน้องๆที่มาเรียนเนี่ยนะฮะครู ได้พยายามที่จะให้ความรู้โดยที่ไม่ปิดบัง แล้วก็ให้เต็มร้อยเลยนะครับโดยที่เรียนก็เรียนฟรีและหลายคนบอกว่า ครูเนี่ยพยายามที่จะให้ความรู้เรียนฟรีแล้วก็ นี่คือการส่งผลความดีอินชาอัลลอฮ์อนาคตข้างหน้าเขาลืมตาอ้าปากได้เขามีรายได้ก็จะกลับคืนสู่ชมรมส่งเสริมอาชีพแห่งนี้ ถ้าพี่น้องที่ องค์กรต่างๆหรือคณะทัวร์ต่างๆจะเข้ามาเยี่ยมเยียนมาสั่งซื้อสินค้ามาตัดเสื้อผ้าแล้วสมัยนี้เนี่ยนะครับ การส่งเสื้อผ้าหลังจากที่วัดตัดแล้วเนี่ยกลับไปสู่ท่านเนี่ยง่ายดายนะฮะการขนส่งสะดวกยิ่งขึ้น ขอแนะนำนะฮะมาส่งเสริมอาชีพสตรีนี่เป็นหญิงม่ายครอบครัวกำพร้าที่ทำหน้าที่ดูแลสังคมกันขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีแห่งนี้เนี่ยได้พัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้นและประสบความสำเร็จมีหน้าร้านมีการรับงานที่กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่การกระจายรายได้สู่ครอบครัวกำพร้าวันนี้ยาตีมคัดสรรเวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณสถานที่แห่งนี้บ้านรินน้ำใจหรือชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานี ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Alright.